เคยนั่งคิดเล่น ๆ กันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมแอปบางตัว หรือว่าเว็บไซต์บางเว็บเนี่ย เราถึงใช้แล้วรู้สึกว่ามันง่ายจังเลย มันลื่นไหลไปหมด เหมือนมันถูกสร้างมาเพื่อเราโดยเฉพาะ วันนี้เราจะมาไขความลับเบื้องหลังความรู้สึกนั้นกันครับ กับหลักการที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการออกแบบที่ยอดเยี่ยม ใช่เลยครับทำไมแอปบางตัวมันถึงให้ความรู้สึกที่ใช่กว่าตัวอื่นล่ะ ทั้งๆที่ฟังก์ชันการทำงานก็อาจจะเหมือนเหมือนกันเลย จะบอกว่าความรู้สึกนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการออกแบบที่ผ่านการคิดมาอย่างดีมากๆ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันก่อนเลย มีคนเคยกล่าวไว้ว่า การออกแบบที่ดีที่สุดเนี่ย คือการออกแบบที่ผู้ใช้แทบจะไม่รู้สึกถึงมันเลยด้วยซ้ำ เพราะอะไรนะเหรอครับ ก็เพราะทุกอย่างมันทำงานได้อย่างราบรื่นเป็นธรรมชาติ จนเราต้องไม่ต้องไปคิดถึงมันเลย และนี่แหละครับ คือเป้าหมายสูงสุดของการออกแบบ user interface ที่ดี โอเค ก่อนที่เราจะไปดูกฎทองทั้ง แปด ข้อเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจรากฐานที่สำคัญของมันกันก่อนนะครับ นั่นก็คือ สาม เสาหลักการใช้งาน ซึ่งเปรียบเสมือนโครงสร้างหลักของผลิตภัณฑ์ดิจิทัลดีๆ ทุกชิ้นเลยก็ว่าได้ สามเสาหลักที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็คืออย่างแรกเลย learnability หรือการเรียนรู้ง่าย คือผู้ใช้ใหม่เนี่ยต้องเข้ามาแล้วใช้งานเป็นได้เร็วไม่ต้องงมนาน เสาที่ สอง คือ flexibility หรือความยืดหยุ่น ที่เปิดโอกาสให้ผู้ใช้สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้เข้ากับตัวเองได้ และสุดท้าย เสาที่ สาม robustness ความแข็งแกร่งของระบบครับ คือมันต้องรับมือกับความผิดพลาดได้ดี และก็กู้คืนข้อมูลได้เมื่อเกิดปัญหา เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงพิมพ์เขียวที่เราพูดถึงกันดีกว่า นี่คือกฎทอง แปด ประการของคุณเบนชไนเดอร์แมนซึ่งเป็นเหมือนคัมภีร์หรือคู่มือภาคปฏิบัติเลยครับสำหรับการสร้างอินเทอร์เฟซที่มีประสิทธิภาพ และใช้งานง่าย สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยก็คือกฎพวกนี้ไม่ใช่ทฤษฎีสวย ๆ ที่อยู่แค่ในตำรานะครับ แต่มันคือแนวทางที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว ว่ามันช่วยให้นักออกแบบสร้างอินเทอร์เฟซที่ใช้งานได้ดีจริง ๆ มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ทำให้คนใช้รู้สึกแฮปปี้ และนี่ก็คือภาพรวมของกฎทองทั้ง แปด ข้อครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ ดูกันไปทีละข้อ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดไปพร้อม ๆ กันนะครับ ข้อแรกเลย ต้องมีความสอดคล้องกันครับ หรือ consistency ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำดับการทำงาน สีสัน หรือการจัดวางหน้าตาต่างๆ เนี่ย มันควรจะเหมือนกันทั้งระบบ เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ผู้ใช้คาดเดาได้ เรียนรู้ได้ง่าย ไม่ต้องมาเริ่มทำความเข้าใจใหม่ทุกครั้งที่กดไปหน้าอื่น ข้อ สอง ครับ เปิดให้มีทางลัดสำหรับคนที่ใช้งานบ่อยๆ ฟีเจอร์อย่างพวกคีย์ลัด หรือการตั้งค่ามาโครอะไรพวกเนี้ยมันจะช่วยให้คนที่ใช้ระบบของเราจนคล่องแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นโปรเลยแหละครับ คือทำงานได้เร็วขึ้น สะดวกขึ้นแบบคนละเรื่องเลย ข้อ สาม ต้องให้ข้อมูลป้อนกลับที่ชัดเจนครับ ทุกครั้งที่เราทำอะไรลงไปในระบบ เช่นกดปุ่มบันทึก ระบบก็ควรจะบอกเรากลับมาทันทีว่า โอเค บันทึกเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าอัปโหลดไฟล์ ก็ควรจะมีแถบวิ่งบอกว่ากำลังอัปโหลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้แหละครับ มันทำให้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ ข้อ สี่ การออกแบบปฏิสัมพันธ์ควรมีจุดสิ้นสุดที่ชัดเจน พูดง่ายๆก็คือ ทุกการกระทำควรจะมีจุดเริ่มต้น ตรงกลาง และจุดจบที่เคลียร์ อย่างเช่น เวลาเราซื้อของออนไลน์เสร็จ มันก็จะขึ้นหน้าขอบคุณ พร้อมสรุปรายการสั่งซื้อ นี่แหละครับ คือการสร้างความรู้สึกว่า โอเค งานเนี้ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ข้อ ห้า การจัดการข้อผิดพลาดต้องง่ายและเป็นมิตรครับ คือระบบที่ดีเนี่ยควรจะออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้เราทำพลาดตั้งแต่แรกเลย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ๆ ข้อความที่แจ้งเตือนก็ควรจะเข้าใจง่าย บอกเราว่าต้องทำยังไงต่อไม่ใช่ขึ้นโค้ด error อะไรก็ไม่รู้ที่ดูน่ากลัว ข้อ หก ต้องย้อนกลับการกระทำได้ง่ายครับ ปุ่ม undo หรือย้อนกลับเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผู้ใช้เลยนะ เพราะมันช่วยลดความกังวลทำให้เรากล้าที่จะลองกด ลองเล่นฟังก์ชันใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะทำอะไรพัง ข้อ เจ็ด ครับ สนับสนุนให้ผู้ใช้รู้สึกเป็นผู้ควบคุม ผู้ใช้ควรจะรู้สึกเหมือนตัวเอง เป็นคนขับรถ ไม่ใช่ผู้โดยสาร คือพวกเขาต้องเป็นคนสั่งการระบบ เป็นคนกำหนดทิศทางเอง ไม่ใช่รู้สึกว่าโดนระบบบังคับให้ต้องทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา และข้อสุดท้ายครับ ข้อ แปด ลดภาระความจำระยะสั้นของผู้ใช้ พูดง่ายๆก็คือ อย่าทำให้เราต้องจำ อินเทอร์เฟซที่ดีควรจะเรียบง่ายทำให้เราแค่มองแล้วก็รู้เลยว่าต้องทำอะไร ไม่ใช่ต้องมานั่งนึกว่า เอ๊ะ ข้อมูลที่กรอกไปหน้าก่อนหน้านี้คืออะไรนะ ทุกอย่างที่จำเป็นควรจะอยู่บนหน้าจอให้เห็นเลย เอาละครับ หลังจากที่เราดูทฤษฎีกันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า ในชีวิตจริง ในแอปที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยกฎพวกนี้มันหน้าตาเป็นยังไง มาดูตัวอย่างของกฎข้อที่ หนึ่ง เรื่องความสอดคล้องกัน ชัดเจนมากเลยครับ ในโปรแกรมอย่าง Microsoft Word กับ PowerPoint จะเห็นว่าการจัดวางเมนูไอคอนต่างๆ เนี่ยมันคล้ายกันมากทำให้คนที่ใช้ Word เป็นอยู่แล้ว พอมาเปิด PowerPoint ก็จะพอเดาได้ทันทีว่าอะไรอยู่ตรงไหน ไม่ต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด สไลด์นี้เจ๋งมากเลยครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่ากฎหลาย ๆ ข้อเนี่ยมันทำงานร่วมกันนะ อย่างทางซ้ายคือกฎข้อ สาม ครับ การให้ข้อมูลป้อนกลับที่ชัดเจน ตอนคัดลอกไฟล์ก็มีบอกสถานะเป็นเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางขวาเนี่ยคือกฎข้อ ห้า การจัดการข้อผิดพลาดอย่างง่าย ๆ ตอนล็อกอินผิดก็บอกปัญหาชัด ๆ แล้วก็แนะนำว่าต้องทำยังไงต่อ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ช่วยสร้างความไว้วางใจให้กับผู้ใช้ จากกฎพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้จบอยู่แค่นั้น แต่มันถูกพัฒนาต่อยอดกลายมาเป็นเครื่องมือและแนวปฏิบัติที่ใช้กันจริง ๆ ในอุตสาหกรรมเลย คือกฎทองพวกนี้มันมีวัฒนาการไปเป็น สอง อย่างที่สำคัญมาก อย่างแรกคือมาตรฐานการออกแบบหรือ Standards อย่างพวก ไอ เอส โอ ต่างๆ เพื่อรับประกันคุณภาพ กับอย่างที่ สอง คือ ต้นแบบการออกแบบหรือ Design Pattern ซึ่งเป็นเหมือนสูตรสำเร็จในการแก้ปัญหาที่เจอบ่อยๆ เช่นรูปแบบที่เรียกว่า go back to a safe place ที่ช่วยให้เราย้อนกลับไปจุดที่ปลอดภัยได้เสมอ และนี่คือสิ่งที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยจริง ๆ ครับ เช็คลิสต์แปดข้อที่สรุปมาจากกฎทองทั้งหมดนี่แหละ เอาไว้เป็นเครื่องมือในการประเมินอินเทอร์เฟซของแอป หรือเว็บต่างๆ ได้เลย ว่ามันออกแบบมาได้ดีแค่ไหน ครบถ้วนตามหลักการหรือเปล่า ดังนั้นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำที่สุดเลยก็คือ เป้าหมายของการออกแบบเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำให้สวยนะครับ แต่คือการทำให้มันใช้งานได้ดีเยี่ยม หลักการและกฎทองทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็คือพิมพ์เขียวที่จะนำทางเราไปสู่จุดนั้นนั่นเอง ก่อนจะจบกันไปอ่ะอยากจะชวนให้ลองทำอะไรสนุกสนุกดูครับ ลองหยิบมือถือขึ้นมา แล้วเปิดแอปพลิเคชันที่ใช้บ่อยที่สุด แล้วลองสังเกตดูดีๆสิครับว่าพิมพ์เขียวหรือกฎทอง แปด ข้อที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันซ่อนอยู่ในนั้นหรือเปล่า